ไม่ไปไหนแล้ว
ไปศูนย์มาแล้ว ศูนย์บอกว่าเป็นยังไงฮะ
ก็ศูนย์เช็คแล้วตอนเครื่องร้อนมันอาการมันไม่ออกเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไร จะทำเครื่องอย่างเดียวไอ้เราไม่นิยมเราไม่นิยมเรื่องนี้อยู่แล้วไงก็เลยลอง
เครื่อง ยกเครื่องลงมาทำ
search ดูพอ search ปุ๊บเจออาจารย์ใหญ่พอดีเลยเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นโชคดีผมว่าผมโชคดีมากอ่ะ
ครับ ครับแต่สำหรับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ อาจารย์ใหญ่บอกว่าในเมื่อเขาสร้างมาได้ ทุกอย่างมันต้องปรับแต่งได้ แล้วทำอย่างไรที่จะช่วยให้เจ้าของรถเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรถเนี่ยน้อยที่สุด นั่นแหละครับ เป็นที่มาของการ ปรับแต่งวาล์วไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับ คันนี้เดินทางมาจาก โคราชนะฮะ โคราชบ้านเองนะครับ กับ วาล์วไฮดรอลิกนะครับ ที่เกิดปัญหานะครับ เครื่องยนต์สั่นอ้าวเดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ สวัสดีครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ วันนี้ผมพามาทดสอบนะฮะภาคสนามอีกแล้วนะครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับรถคันนี้เดินทางมาไกลทีเดียวนะครับ มาในช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็ต้องมีการนะครับดูแลนะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับ กันอย่างดีเลยทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของรถก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอชื่อนิดนึงครับผม
ชื่อวรมัยครับมาจากโคราช
ครับเดิน มาจากโคราช
อืม
โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเอง
<laughs> นะครับ
อาการเครื่องสะดุด
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนเช้า
ครับ
ไปศูนย์แล้วเขาบอกไม่เป็นอะไรก็เลยเออ เปิด YouTube ดูแค่อาทิตย์เดียว
ครับ อืม
แต่ว่าดูทุกวันเลยดูจนตาแฉะเลยเลยตัดสินใจมาที่นี่เลย
ครับ
ไม่ไปไหนแล้ว
ไปศูนย์มาแล้ว
ไปศูนย์มาแล้ว
ศูนย์บอกว่าเป็นยังไงฮะ
ก็ศูนย์เช็คแล้วตอนเครื่องร้อนมันอาการมันไม่ออกเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไร นะครับ ไปอู่ทั่วอ่าไปอู่
ไปอู่ก็
อู่ว่าไงบ้าง
จะจะเอาเขาเรียกอะไรนะ จะทำเครื่องอย่างเดียวไอ้เราไม่นิยมเราไม่นิยมเรื่องนี้อยู่แล้วไง
จะยกเครื่อง จะยกเครื่องลงมาทำ
ก็เลยลอง search ดูพอ search ปุ๊บเจออาจารย์ใหญ่พอดีเลยเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นโชคดีผมว่าผมโชคดีมากอ่ะ
ครับ ครับเจออาจารย์อาจารย์ใหญ่รอๆอยู่หน้าเฟซเลย
ก็กำลัง
หน้าเพจเลย
แล้วก็ ตรงกับรถที่เราใช้ด้วย
ครับ
สองจุดเจ็ด ก็เลยโอ้โห ถูกใจเลยคอมมูเตอร์ สองจุดเจ็ด
คอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็น สอง ทีอาร์
อืม
นะครับเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ รถคันนี้นะครับ ก็อย่างที่ช่างบอกนั่นแหละครับ ถูกต้องแล้วว่าถ้าเกิดมีปัญหาในระบบหัวอ่าระบบวาล์ว นะครับ วาล์วเนี่ยปรับแต่งไม่ได้ ปรับตั้งไม่ได้ ต้องยกเครื่องลง
ใช่ใช่
อันนั้นคือ standard อันนั้นคือ standard คือต้องยกเครื่องลงมาทำ
ทุกที่เลย
ทุกที่ต้องบอกแบบนี้
ทุกที่เลยผม
นะครับ
ผม anti เรื่องนี้มาก
ครับ
ผมถึงค้นคว้าหาว่าผมจะไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่สำหรับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ อาจารย์ใหญ่บอกว่าในเมื่อเขาสร้างมาได้ ทุกอย่างมันต้องปรับแต่งได้ แล้วทำอย่างไรที่จะช่วยให้เจ้าของรถเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรถเนี่ยน้อยที่สุด นั่นแหละครับ เป็นที่มาของการ ปรับแต่งวาล์วไฮดรอลิก นะครับ โดยที่ไม่ต้องยกเครื่องลง วันนี้รถได้ยกเครื่องลงไหมฮะ
ไม่ได้ยกนะนั่ง
ทำกันอยู่คารถเลย
แค่เปิดฝาหน่อยเดียว
ครับ ปรับแต่งปรับจูนใหม่
ปรับแต่งจูน
นะครับทดสอบเรียบร้อย
ทรีทเมนต์
นะครับ กี่ชั่วโมงหมดไปวันนี้
ก็น่าจะ ครึ่งวันเอาง่ายๆเอาเฉลี่ย
ครึ่งครึ่งวันครึ่งวันทำการก็สี่ชั่วโมง
ครึ่งวันกว่าๆอืมสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงรถวิ่งทดสอบแล้ว
ครับ
นะครับ หลังจากที่ทีมช่างส่งรถให้ขับมาทดสอบกับผมเนี่ย ความรู้สึกแรกเป็นไงฮะ
โอ้โห เอาง่ายๆนะผมเนี่ยค่อนข้างจะเต็มที่กับเรื่องเครื่องยนต์
ครับ
ใส่พัดลมใส่แอร์โฟร์
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอาออกทุกอย่าง
เอาออกทุกอย่างเลย ขอ standard เลย
คันเร่งไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้าเซ็ตศูนย์ศูนย์
ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดด้วย
พอออกมาจากโอ้โหความรู้สึกมันบอกเลยแต่นิดเดียวมันพุ่งเลยอ่ะ
คือเครื่องยนต์มีกำลัง
เครื่องยนต์มีกำลังเยอะมีเยอะมาก
มีเยอะเลย
ไม่เหมือนกับตอนที่ว่าไม่ได้ใส่แอร์โฟร์ไม่ได้ใส่มันหนัก
ครับ
กดคันเร่งปุ๊บเนี่ยจะไม่ไปอีกนิดนึงถึงจะไป
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละไม่ต้องกดคันเร่งจมด้วย
ครับ
กดแค่นิดเดียวไปแล้วเนี่ย
กำลังมาเลย
กำลังมาเลย ถือว่าโอเคอยู่อันนี้ไม่ได้ยกยอนะด้วยการที่เราใช้รถมาเยอะ
อ่า ครับ
คันนี้เอาง่ายๆห้าแสนโลแล้วเนี่ย
รถห้าแสนโล
ยังไม่เคยทำอะไรมาทำที่นี่ที่เดียว
ไม่เคยแตะต้องเลย มาทำที่นี่ที่เดียว
มาทำที่นี่ที่เดียวเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าอาการมันเป็นอะไร
ครับ
แล้วมันไม่หนักพอมันหนักมันจะหนักปุ๊บเรารีบเข้าเลย
ครับดูใหญ่ยนต์จูนนิ่งมานี่สองอาทิตย์
ส่งเต็มเต็ม
สองอาทิตย์เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยดูทุกวันทุกวัน
ได้อะไรกับการอยู่อยู่ดู YouTube บ้าง
คือ ได้อะไรหรือไม่ได้อะไรไม่รู้นะดูแล้วมั่นใจอ่ะ
ครับ
ดูแล้วมั่นใจว่าต้องมาก็คือกะจะมาเลยเมื่อวันศุกร์
ครับ
แต่พอดีติดธุระก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้
เริ่มมาเป็นวันนี้
คือยังไงต้องมาที่นี่ไม่เข้าแล้วศูนย์
<laughs>
โทรนัดศูนย์วันจันทร์คือยกเลิก
ยกเลิก
ไม่เข้าแล้ว
รถหายแล้ว
มันไม่ไม่จำเป็นต้องไปแล้ว
<laughs> ไม่จำเป็นต้องไปแล้วนะครับ
คืออยากอยากจะฝากคนที่ใช้รถอ่ะถ้ามีอะไรก็ลองมาปรึกษาที่นี่
อืม ครับ
คือไม่ได้อวยหรือไม่ได้อะไรผมมาไกล เราไม่จำเป็นจะต้องมาอวยกัน
ครับ
เอาเอา
เห็นกันชัด
เห็นกันชัดๆแหละเรื่อง
ๆการทำงานนี่คือไม่มีปิดบัง
ใช่ ถูกต้อง
ชัดเจนยืนดูได้ นะครับการใช้การทำงานการใช้ เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์นี่คือสามารถตรวจสอบดูแลได้เลย
ตรงไปตรงมา
นะครับรถยนต์ทุกคันนะฮะเมื่อมีปัญหานะครับเราโทรปรึกษาก่อนมาคุยกันก่อนนะครับกับทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราจะให้คำปรึกษาต่างๆนะครับโดยที่นะครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอาจารย์ใหญ่จะบอกไว้เสมอนะฮะว่าเมื่อเป็นหน้าที่ของเราแล้วเราต้องดูแลนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ฝากไว้สำหรับสมาชิกที่ใช้
มา นะครับ
สองจุดเจ็ด นะครับหรือนะครับ สองจุดสี่ ใน Mitsubishi นะครับก็รถยนต์นะครับอาการลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็สามารถโทรปรึกษาที่สใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ นะครับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราจะทดสอบ นะครับในการใส่อุปกรณ์เสริม
ใช่
นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของ
จะลองดูว่าจะเป็นยังไง
อ่าตัวคันเร่งไฟฟ้า นะครับที่จะติดตั้งเข้าไปนะครับในระบบดูซิว่าความแตกต่างแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าจะดึงมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับครับตอนนี้ก็เปิดโปรแกรมนะครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้าไปแล้วนะครับอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ครับ
ระดับเก้าเลย
ระดับเก้าเลยก็คืออ่าแม็กเลย
สูงสุด แม็กเลย
แม็กเลยนะครับ
แต่นิดเดียวมาเลยร้อยยี่สิบแล้ว
ร้อยยี่สิบแล้ว มาเร็วไปไหม
มาเร็ว
รถดูเบานะ
ขึ้นเร็วเบา
ดูดู
คือตัว Fortuner มันเป็นรถหนัก
ครับ
พอมีทำเครื่องทำวาล์วทำอะไรให้มันแน่น มันก็จะเบาลง
ครับ
พอเราใส่คันเร่งไฟฟ้าไปช่วย มันก็ถือว่าช่วยได้อีกเยอะ
นะครับก็คือจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อย
อืม
นะครับ จากศูนย์ถึงร้อยก็คือตอบค่อนข้างเร็วเลย
แป๊บเดียว
นะก็ฝากนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ การขับขี่นะครับ ช่วงช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าร้อนแต่ฝนมาเร็วเหลือเกินนะครับ รู้สึกว่าจะตกทั่วไทยแล้ว
แค่ เอาแค่พอได้พอได้ก็พอแล้ว ผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็วอ่ะร้อยสิบร้อยยี่
<laughs> นะครับ ครับ
ประมาณนี้ถ้ารีบๆเต็มที่ร้อยสี่
ไง ครับไงก็ต้องขับด้วยความ
เอาเอาทางที่ปลอดภัยผมถึงจะเหยียบ
ระมัดระวังนะครับต้อง ครับต้องปลอดภัยนิดนึงนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับสมาชิกนะฮะที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับ ก็ฝาก
การันตี
ครับ
เยี่ยมมาก
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ การันตีเยี่ยมมากนะครับ
มากเยี่ยมมาก
นะครับ Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับ จากโคราชบ้านเองครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง